เฮียงเสีย เขาเทียบเอาให้ว่าควายตรงนี้
จับได้บ่ครับนี่
จับได้
ภูพญา
เดี๋ยวบางอยู่ไหนมันคือบ่ปันเดี๋ยวเขาเอาออกมา
เขาเฮียงโตนเหมือนนี่ล่ะ
พ่อมันซื้อหยังก่อนครับนี่
โชคของนั้น
โชค แม่เด้ครับ
แม่ทอง พอโชคนี่ตายไปครับ
แม่ทอง
มันยังอยู่ว่าต้องเก่าหัวจัก ตั้งแต่ควายรุ่นแรกๆของกำนั้น
ภูพญา
รุ่นแรกบ่
ควายประกวดแล้วใส่รุ่นแรกๆมันก็กำลังเริ่มที่ดัง
เจ้าโชคนะบ่ครับ
แม่นแค่โชคกันละ
โชคกำนันโพสต์นี่บ่
จับเลย
แต่ว่าแม่มันหนีของเพิ่นนะ
มันเป็นสายของ เขาอหย่างเขาลาดยาวไหม
แม่ทอง
ลาดเจ้ากุ้งบ่
หรือกระสือนะ
ยุน
เออสายุนลาดยาว
ดูอยู่ลาดยาวโอ้
โอ้
แม่มันนะ
แม่นี่มาจากของ
สายตายุน
ตายุนลุงยุนลาดยาวนี่บ่ครับ พ่อนี่เจ้าโชค
เออ
8 ปีว่าจะยังเฮ้ย
8 ปีกว่าแล้ว
8 ปี
เออแต่ว่าอายุเต็ม8มันบ่
สูงเท่าไรครับนี่
สูง163
163
บ่สูง แต่ว่าฮันพ้นเขาเทียบแล้วเนี่ย177ไปที่แล้วมันก็สูงเติบ แต่ว่าควายกับคนคือกันเด้
แต่ว่าให้ลูกดี
ยาว
ก็ไปย้ำเลยนี่ลากกี่ตมเลยสักบ่สองกับสามเด้ส่วนมาที่สามนี่ยึดไว้เด้แค่ละท้องใบเองเด้
โอ้ที่ไปแข่งน่ะ
เออเข้าประกวดอ่ะ
สมัยเดินประกวดบ่ครับ
สมัยเดินประกวดเนี่ยลากกี่ตมไปรถเด้
ล่างขี้ตม
สามมันล็อกไว้ทุกจังหวัดแล้ว
ล่างขี้ตมไปเลยติ
มันเคยอ่านตั้งเสีย ลากขี้ตมลากแค่ผู้ไว้มืออื่นไปรถ
แต่ว่าเหย้า
ไปสนามในมันอันดับแรกแพ้ความสมบูรณ์
ครับ
เขาที่ไล่มา
โอ้โหไปทำอะไรแพ้แล้วความสมบูรณ์
เพราะว่าเขามันเป็นโครงสร้างเนาะ
เออบ่ได้อัดนะเสียดิ เลี้ยงมันบ้านเนาะเลี้ยงเสีย
เลี้ยงธรรมดาไปสนาม
เลี้ยงขี้ตมไปรถเนาะเป็นกล้วยงามตัวหนึงเบิ่งง่ายเด้อโอ้โห
มันเบิ่งไง
หางลึกความ เงาหางมันคือมันจะโตเลยครับเงาหางมันฝังดีมันเงาหางมันน้อยเด้
ครับเบื้องไทย
เลี่ยนเลี่ยน
บ่
ถ่ายเลย
เลี่ยนดีไทยดี
หางมันผัวงาม
เออหาง
เงาหางมันฝังดี เงาหางมันใหญ่
เงาล่าม
ครับมุมนี้
เดี๋ยวพอจะฟังไปเลย มันถ่ายรูป
คักขนาด
เออมา
เจ้าโชค พ่อเจ้าโชค แม่ทองดีครับ
แม่น
พ่อได้มั่งเลยครับตัวนี้
เสียน้ำซื้อมาน่ะ459
ไปบุญ
โอ้ เสียไปบุญออกมา
ค้นหายทั้งพุ่นน่ะ
ก็เลยเออกมาติ
เออมันหมักเด้
แต่ว่าตอนนี้เสียเอาไว้อยู่นี่แม่นบ่ครับบ่
แม่น
บ่ได้ไป
กับบ่แน่ดอกฮะเสียไปอยู่ไว้น้ำบักเสีย
ทับเท่าไหร่ครับนี่
3,500
ทับ3,500ทับจริงแล้วครับ
เดี๋ยว
อันไหนวะครับ
บ่ต้องคุณเดชดอก
โอ้
อย่าเอาข้างไหน จังสีก็เป็นตัดคืออยู่ได้เนาะ
คุณเดชออนไลน์วันไหน
ตะกี้11,000ผู้นอนเราตัวประกาศไว้นะ
ตอนนี้5,000บ่
เดี๋ยวนี้เราลงมา5,000
นี่
โอ้คักคัก
โอ้
ภูพญา
เราก็เห็นตัวจริงเลยแล้วครับ
ไอ้เบิ่งกัน
มันก็อยู่ในคลิปยูทูบ
มันคนละอย่างดิ
ผสม3,500ครับ อยู่บันเชียงนะครับนี่
นา
เบิ่งหางมันเลย
หนาผสมนะ
ทางทองแข่งแข่งซื้อแข่งขาย
นี่6 นิ้วครึ่งบ่ได้เห็นน้อยๆอ่ะ
นา
เมียนมาก่อนเนี่ยนาเขาเนี่ย
ปัดทุก
อืม
หน้าหกกว่านะ
ปกติ8 นิ้วครึ่งนะเขาแทกลงไป
กะทิใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่าหลาย
ตอนนี้6 นิ้วบ่ครับเนี่ยหน้าเขา
เขานะเงาเขานะ
โอ้เงาเขา6 นิ้ว
กันปกติอายุหน่อยก็บ่พอ
ต่อกัน
อายุเท่ากันกับกระทิงผู้
โอ้ยอยากเชื่องนี่เนาะ
โอแตะกอนกระทิงผู้ก็อยู่นี่
เออไปเขาเออ
โอ้ลูกบอกกระทิงกระจบนะครับซุ้มมางาน
บ่ทับนี่พอใจเบิดเราค่อยสองตัวนะ
เอ้าประทับใจเลยเลยเหรอยังไง
ครับ
มาพี่
ตัวนี้
มามาถ่ายรูปกันไหม
ปวดเหี่ยว
ภูพญานะครับ อยู่บันเชียง